ผมอยากให้มันเล่นเซนเตอร์ ใช่
ทางโนราของน้ำปิงแคมพี่กอบนะครับผม
หืม ขี้เกียจมันขี้เกียจ กรรมการโยนต่ำไป <laughs> เซนเตอร์ตัวเบลเลอร์ เซนเตอร์ตัวเบลเลอร์
แล้วกรรมการบอกว่าจัมบอล
เออใช่
จัมบอลใหม่ครับจัมบอลใหม่ หาตัวจริงครับทางโนรามีพี่ติวครับพี่กอบนะครับผมเจ้าแคมนะครับโอ้โอ้พี่ปิงครับ ทางจีบีมีพี่บอสพี่ต้าบอลแล้วก็ เบนพี่ต้องครับตรงนี้ปิงมาได้ที่สาม มาโจออกมาให้พี่ติวพี่ติวโยกมาฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าแล้วบอลไปทางจีบีพี่ต้า พี่ต้ามาที่เบน เบนเบนเบนนี่ตัวโควต้าครับตัวนี้ครับแล้วชนชนมาลูกนี้ให้พี่ตาพี่ตายิงสามคะแนนเลยไม่ลงครับบอล rebound อยู่ลูกนี้เป็นบอลของทางโนลา ผ่อนทางครับพี่กอบก็บุกขึ้นมาครับ โอเค มาที่พี่กอบพี่กอบพี่กอบชอบคอกเจ็ดวินาทีมาโจครับหาปุ๊บให้พี่ติวยิงสองคะแนนลูกนี้เหมือนโดนไม่โดนบอล rebound ที่พี่ตอง พี่ตองที่เบน เบนมาเบนคอร์ฟื้บมาชนมาแล้วจำยิงสองคะแนนไม่ลงแล้ว บุกต่อมาครับตุ๊ปิง มาที่โฮครับมาที่พี่กอบพี่ติวพี่ติวยอกยึกมาให้ปิงขึ้นหมุนกับการเป่าเทลลิงครับผม ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับผม มาที่เบนครับหมายเลขศูนย์ เลขศูนย์บล็อกสกรีนพี่ตาออกไปให้พี่บอสพี่บอสถังแก๊สพี่เบนสองคะแนนไม่ลงบอลอยู่ที่โยกหมายเลขเก้าเปิดเร็วที่พี่กอบพี่กอบกรรมการบอกต่อไปครับกรรมการบอกต่อไปหมายเลขแปดพี่กอบมา ปื้อป๊าบมาให้โยกหมายเลขเก้า ตัวนี้ยิงสามแต้มแม่นมากนะผมแล้วก็พูดไม่ทันก็ยิงสามแต้มเลยไม่ลงบอล rebound อยู่ที่ทางโนรากองน้ำครับกลับมาใหม่ยิงจะยิงไม่ยิงไม่ยิงออกมาที่หมายเลขเก้าที่ อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่กอบยิงสองคะแนนโอ้โหครับสองคะแนนจากพี่กอบครับโอ้โห อายุเขาสี่สิบแล้วนะพี่กอบครับ มาที่เบนเบนยิงสามแต้มใส่คืนไปเลยไม่ลงบอล rebound อยู่ที่ทางซุปเปอร์กอบมาที่โนราบุกขึ้นมาลูกนี้สองหนึ่งพี่กอบวางทับ นี่ไม่ลงครับบอลเช็ดห่วงลงมามาที่พี่ติวมือเร็วพี่ติวมือเร็วมาให้โยกไปเก้ายิงสามคะแนน นี่ ยิงเสร็จอย่าลืมบอกชื่อด้วยครับที่นี่ครับยิงเสร็จอย่าลืมบอกชื่อด้วยตะโกนไป หมาที่จะไหวเจ้าบอลเจ้าบอลมาเอ้าลูกนี้ครับ ยกขึ้นไปแล้วครับ คู่นี้ครับมีผลเนี่ยผมมาหมายเลขแปดทุกกรอบ กรอบมาปึ๊บมาให้พี่ติวพี่ติวไปให้เจ้าแคมเจ้าแคมวางทับใส่เลยครับโอ้โหลูกนี้ใหญ่จริงๆครับเจ้าแคม
ตัวดิพี่
ข้ามไปให้พี่ตาหมายเลขสองยัดไปข้างล่างอ่านผ่านนะผม
ยืนอยู่ใต้แป้นก็น่ากลัวแล้วอะ
มาครับมาที่ซุปเปอร์กอบ ซุปเปอร์กอบเร็วพี่ติวหลุดมาด้านข้างมาให้ซุปเปอร์กอบใหม่ซุปเปอร์กอบโดน double team โดนทีมามาปุ๊บขายบอลออกมาเร็วเร็วมาให้เจ้าแคมมาให้โยเจ้าโยกมาปึ๊บฟ้าแล้ว floater สองคะแนนไม่ลงบอล rebound อยู่ทางพี่ต้อง พี่ต้องมาขึ้นที่จีบิต ทีนี้มาที่บิ๊กบอส บิ๊กบอสให้เป็นเป็นไม่ยิงมาปึ๊บปั๊บแล้วจำยิงสองคะแนนเทคตัวสูงไม่ลงบอล rebound ที่โนล่าที่สุปกอบมาลูกนี้บุกมาสามหนึ่ง สามหนึ่งเป็นแต้มไหมแล้วจำยิงสองคะแนนเลยค้างมือไม่ลงเอาปั๊ม stat ตัวเองครับเอาใหม่แล้ววางมานี้ให้เจ้าหมายเลขเก้าข้ามวางกลับมาให้พี่กอบไม่ขึ้นแล้วออกมาที่พี่ติวโอ้โหกลับมาที่สุปกอบใหม่บาสคู่นี้เร็วจริงโอ้โหสุปกอบครับ มาที่เจ้าแคมเจ้าแคมลองโบยกรรมการบอกต่อไปครับที่ซุปเปอร์กอบ มาที่แคมมีหวางโอ้โหลูกนี้โดนบล็อกไปครับแล้วกรรมการบอกต่อไปมา rebound ที่โนลาโนลาเปิดบอลกลับมาที่พี่กอบพี่กอบตั้งยิงสามคะแนนลงไปอีกไหมไม่ลงครับโอ้โหแล้วบอลมาที่เจเบน เป็นหมายเลขศูนย์เอาศูนย์มาลูกนี้วางสองคะแนนโอ้โหแล้วลูกนี้ตามมาเก็บบอลจากหัว พี่ตามมาให้เบน เจ้าของสิบสองวินาทีเป็นยิงสามคะแนนไปเลยไม่ลง rebound ที่เขาแล้วเป็นบอลของทางโนลาผมการบอกเป็นบอลของทางโนลา ตอนนี้โนลายังนำอยู่หกศูนย์นะผม มาที่เป่งไปที่พี่กอบพี่กอบมาที่โอออกไปให้เบ่งยัดข้างล่างโอ้โหกดสวยครับผมตรงนี้ มาที่โจเราโอมาให้เจ้าแคมเจ้าแคมวางสองคะแนนโอ้โหไต่ห่วงเอาใหม่แล้วขึ้นลูกนี้โอ้โหครับลงไปครับที่ แบนลงไปครับครับแปดศูนย์ครับทางทีวีจะแก้เกมยังไงครับผม แก้เกมยังไงครับมีหมายเลขศูนย์บล็อกแล้วก็เป็น side ball เอาเป็นคนที่หนึ่ง ที่เบนไปให้พี่ต้องยิงสามคะแนนไม่ลงบอลลูกนี้แล้วก็เป็นกรรมการเปล่าๆ หมายเลขหนึ่งดึงก่อนแล้วก็เป็นการฟาวล์ครับกรรมการ ส่งบอลล่างครับ side ball เปิดทางตีบีดให้พี่ต้ายิงสามคะแนนไม่ลงแล้วบอล rebound ที่โนลาโยบุกขึ้นมาลูกนี้สามสามสามครับ นอกสุประกอบหลอกมาให้โจเจ้าไปให้ปิงปิงวางปุ๊บขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นบอลอยู่ไหนปุ๊บปั๊บ กรรมการเป่าสามวินาที มาที่บอสครับ มีบอสมาที่เบน เป็นยิงสามคะแนนลูกนี้ตรงลงลงไปเลยครับผม เลขศูนย์พี่ติวมาที่พี่กอบ พี่กอบมาที่เป่งไปให้พี่กอบพี่กอบมายิงคืนมาพรุ่งนี้ออกสะบัดไปให้พี่ติวพี่ติวช็อตคอกสิบวินาทีพี่ติวมาเรียบการโอ้โหการฟาวเป็นหมายเลขศูนย์ นี่เป็น side ball มาที่ชุดประกอบ ชุดประกอบมาลูกนี้เอาโดนจับโดนขโมยไปแล้วให้เบนเบนมาลูกนี้เบนมาครับแล้วโอ้ยไม่ลงแล้วชุดประกอบมาประกอบโอ้โหคนปิดหมายที่โอ้โอ้ยิงสามคะแนนโอ้โหแอร์บอลลงเลยลงไปครับมาที่บิ๊กบอส บิ๊กบอสที่ถังแก๊สหกไปวืบวับวางยิงยัดแป้นก็ไม่ลงครับมาที่พี่กอบโอ้โหโคตรเร็วเลยเกม สู้ก่อนไปให้พี่ติวไปให้โอ้กลับมาที่ พี่ติวพี่ติวหล่อแล้วเอ้าลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนตัวครับ หล่อครับหล่อครับมาครับ ครับ บิ๊กบอสออกมาครับส่งจากโก้ลงไปครับ จากโกแห่งลำลูกกาครับ มาพี่ตาพี่ตายิงสองคะแนนไม่ลงบอล rebound ที่เจ้าแคมโนลากองน้ำ rebound ไปให้พี่ติว พี่ติวมาให้ซุปเปอร์กอบ ซุปเปอร์กอบให้ไปให้พี่ติว พี่ติวข้ามฟาวให้โจช็อกคอกสิบวินาทีเจ้าแคมเจ้าแคมวางทับอีกโอ้โหคิดว่าทับโอ้โหลูกนี้เขาฟ้องบอลกิ้งกรรมการไม่เป่าก็ต่อไปยัดมาให้พี่ปิงข้ามไปให้สะบัดพี่ติวช็อกคอกสี่วินาที แล้วยิงสองคะแนนไม่ลงเก็บ rebound ได้มาเอาเรื่องโดนขโมยบอลจากมือจากพี่ตาพี่ตามาแล้วยัดใส่เลยลูกนี้สองคะแนนโอ้โหมือยาวจริงๆครับยาวจริง อ่าพี่โอ โอ้มาพี่ติว เอ้ติวให้โอ้ใหม่ไปเลยเก้าช็อตคอกสิบวินาทีเจ้าแคมตัดบอลยาวมาวางไม่ลงยิง rebound ได้แล้วบอลอยู่ไหน บอลพี่โจออกไปที่พี่กอบพี่กอบยิงสองคะแนนไม่ลงบอลอยู่ที่โนราโอ้เก็บ rebound ได้ครับผม แล้ววันที่พี่ติวพี่ติวช็อคสิบวินาทีหมายเลขเก้าพี่โอไอโอปาลูกนี้กรรมการบอกต่อไปครับดาวโก rebound บอลนั้นออกมาได้แล้วลูกนี้บุกขึ้นมาเป็นสามสองให้พี่ตาพี่ตาก็ทับไปเลยลูกนี้ยังไม่ลงแล้วให้เบนเบนตั้งนิ่งๆสามคะแนน ก็ยังไม่ลงบอลอยู่ไหนบอลอยู่ทางโนราโนราบุกหลวมาที่หมายเลขเก้า มาพี่ติวพี่ติววางสองคะแนนออกไปหนึ่งวินาทีครับแล้วก็ หมดเคาน์เตอร์ที่หนึ่งครับเป็นทางโนรานำอยู่ด้วยสกอร์แปดต่อห้าครับผม โอ้แค่ขอแรกก็ฟืดฟ้าฟืดฟ้ากลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วครับ